สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วมาแล้วพอตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้มากับบรรยากาศ ฮีดสิบสองคล้องสิบสี่ พี่น้อง มื้อนี้ ใกล้บุญข้าวสากแล้ว ใกล้บุญข้าวสากแล้ว พี่น้องเฮา เพิ่นสิ พากันคั่วข้าวตอกแตกเพื่อสิไปเฮ็ดข้าวสากพี่น้อง แต่ตอนนี้ แม่ละพ่อสงสัยอยู่ว่าแม่นเพิ่นคั่วเอาหรือคั่วทิ่มตอนนี้ป๊าด พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่อยู่ขี้ดินนี่ก็หลายกว่า
ว่ามันสิเฮีย มันสิเฮียเนี่ย
เอาแม่เบิ่งเนี่ย
เอาเอาเนื้อมาใส่เอาร่งเอาร่งเอา
อื
เอาร่งมาเทใส่ก่อน
ม แม่น้อยเราเป็นคนไทยโอ้แม่น้อยเราเป็นคน <laughs> แม่น้อยเราเป็นคนขัว แม่ละพ่อเป็นคนไทยยืนให้กำลังใจ
อีแม่พาเฮ็ด
ปาดอีแม่เคยพาเฮ็ดมาตั้งแต่พุ่นพี่น้อง อืด อันนี้ ปาดเธอผู้สาว สืบสืบตำนานไว้ ซุมื้อนี้หน่อยเด้ผู้สาวสิมาหาเฮ็ด กัน ขัวข้าวตอกแตกจังสิมีแต่ไปซื้อเอา ครับผม คุณครูล่ะครับ
ป๊อปคอร์นอีสาน
อ้ายตุแหล
โอ้จังเลยโอ้แต่ว่า
อ้ายตุแหลโอ้ลืมบางเท่านี้ป้าทู เสียงแตกแม่พี่น้อง เอ้ย
เลยไม่อยู่เลย
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นอีสาน เออ
อย่างเยอะ
ข้าว ข้าวเปียกเขานี่ล่ะพี่น้องข้าวเปียกข้าว เปียก เข้าลงมาจากเรานี่แหละเขาก็มาฝัดซะก่อน ฝัดซะก่อนแล้วก็เขามาคั่วคั่วแล้วเขาก็จะไปเรียกไปห่อนออก ห่อน เอากากออก
เอาใส่เอาใส่
เก็บกากออกเขาก็ไปคนกับน้ำตาล
เอาใส่ดินนิด
ก็สิเป็นข้าว
เออเป็นเอา
เขา
กระมังใส่นะสายที่ไม่ได้แช่น้ำยา
คล้ายๆเขาอีหยังก็เขาสังขยาโอ้เขาอีหยังเขาเอิ้นเขาขยาศาสตร์เนาะขยาศาสตร์ขยาศาสตร์
มาเช็ดดี
ข้าวขยาศาสตร์ ตะกี้ยายเราพาดขัวเนาะเราบ่ได้ขัวหน่อยดิพี่น้องขัวอยู่สามมื้อยังบ่ทันได้เทื่อละ ได้เทื่อละสามถุงปุ๋ยสี่ถุงปุ๋ยพุ่นน่ะ ยายเราพาขัวแต่นี่แม่น้อยเราว่ายายเคยพาเฮ็ด ฮอดยามก็เลยเฮ็ดสิขัวพอได้อัน ขัวพอได้
ๆยายบ่ ยายบ่อยู่หรอเด้
แม่น
เอาเอาเร็ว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 
เอาเลยเอาเอา ก็นี่สาเหตุของคำว่าขัวเอาหรือขัวเทียมนี่นี่ ผิดผิดจังหน่อย โอ้ย ให้พี่น้องเขาเบิ่งซื่อๆดอกว่าหนึงแม่น้อยเราถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งอ้นบ่ปิดเฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งว่ามันแตกดีพี่น้อง แตกดีคัก
เขาอีเตี้ยได้นี่ว่ามัน
ป๊า ดโอ้ย
โอ้เขาอีใจ
อันนี้ อันนี้เขาอี แนวเขาอีเตี้ยแม่นบ่
อืมเอาเขาอีเตี้ย
เดี๋ยว
อ
ไหนลงไปเลืย
เพิ่นว่ามันบ่
ม
คลิปที่สองได้คลิปแรกไอใช้
แตกคันบ่แม่นเขาอีหยังนอเขาอีหกเต็มหู
บ่ บ่แม่นเขาอีหกก็บ่แตกว่าติแต่ว่าเขาอีเตี้ยนี่
ใส่เสียงเพลงไหนนะ
ก็แตก
ว่าแตกดอกน้อยเขาอีดำแตกดอกไง
อื ม
เดี๋ยวเอาเขาอี พันเกียมาขัวเบิ่งมันแตกดีคือ
อืม
นั่นบ่
ผู้หลานเราก็มาอยู่นำ มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้เพิ่นสอนทางไลน์ อืม
เออใส่กะทิขึ้นไปส้นที่พระเฮ็ดน่ะ
โอ้ ทั้งที่ก็แม่นเฒ่าแก่น้อย <laughs> เว้นน่ะโอ้ อืม ขัวแล้วแล้ว อืม
เออ
ปลาหมอมน้อยอยู่
แม่นฟ้าหน่อย
เจ้าบ่ปลาหมอใหญ่เนาะ
แต่ฟ้าหมอใหญ่ไหมดูล่ะ ไอ้ได้เพิ่นว่า
แม่น ป๊าดตั้งแต่กี้กันพ่อแม่ขัวนี่ แนวขนมเขาในบ่มีกินเนาะ บ่ อือพุ่นน่ะอู้ยแตกดีฟังเสียงแตก ฟังเสียงแตก แต่ว่าคนสมัยนี้ผู้ลางคนก็บ่โอ้ตาย
โอ้ย ตกใจเด้
คนสมัยนี้ผู้ลางคนก็บ่รู้จักบ่เคยเห็น แต่ว่าคันสมัยผู้เฒ่า เก่าโบราณเขาเจ้าก็สิเฮ็ดดีจั่งซี้
ป๊อปคอร์น
อืมขวาขวาโอ้ยแตกดีแตกงามไม้ ไปเฮ็ดน้ำตาลใส่บัดนี้เคี่ยวน้ำตาลใส่
ป๊าด
ไม่ใช่ใส่หลายๆมันแตกบ่ทั่ว หลายๆแตกบ่ทั่วใส่แต่น้อยๆใจเย็นๆไปเรื่อยตัวผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ด ป๊าด
ระวังเสียงอันฟ้าหมอใหญ่เด้อบัด
แต่ยายขัว ตั้งแต่ยายขัวเบิดมื้อก็บ่แตกหลายปานนี้อันนี้มื้อนี้แม่ยายน้อยขัวให้พี่น้องเราเบิ่งสองตัดแล้ว ขัวให้พี่น้องเราเห็น
เอาความความมันสิความลง
ขัวให้พี่น้องเราเบิ่งนำว่ามันแตกดี
มันสิความลงลงละ
อันนี้ก็ แนวเฮ็ดนี่ก็เป็นแนวกันขัดมอนต้นขัดมอนน้อย อืมเบิ่งน่ะฟังเสียงโอ้บัดนี้เอาฝาซึ่งใหญ่มาแล้วมันสิบ่แม่นมันไกลฮอดหม้อพุ่นหรือ
จัก
หือ อืม เพิ่นน่ะเออ ฟังเสียงแตกไหม <laughs> ฟังเสียงแตกฟังเสียงแตกพี่น้อง ตอน โอ้งาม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 คักงามคักป๊าด
เก็บเอาอยู่นั่นหรอ
งามคักงามคักงามคัก
เก็บเอาอยู่นี่
โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาเรียกกากซอยกันเด้อบัดนี้ ถ้ากวดได้จังซี่แล้วเฮาก็สิให้มันเย็นซะก่อนเฮาก็สิเอา เอาสะดุ้งหรือว่าเอาหวิงมาห่อนเอากากมันออก
เอาสะดุ้ง
ให้มันเหลือหน่อยที่สุด
สรุปว่าเฮ็ดได้
ให้มันเหลือหน่อยที่สุด เหลือหน่อยสุดเราจังไปเก็บกากออก โอ้ยฟังเสียงแหม่ แต่ม่วนแท้
ไม่
ไม่ตั้งงา
เฮ้ยตั้งงาเนี่ยตั้งงาเนี่ย
ขอบคอร์
<laughs>
คอยจริง
ไม่ไม่
โอ้ย โอ้เขาออกบ่ทันก็ไหม้คนบ่ดีก็ไหม้
เออใส่คนบ่ดีก็บ่ดอกงาม
อืม
อืมก็ยิง
คนบ่ได้ก็บ่บักลาระวังดีๆเด้อ
ข้าว
ระวังกาก คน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 
คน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 บ่ให้มันอันนั่น
คน
ต้องให้มันทั่วมันจังสิแตก
มันทั่วมันจั่งค่อยสิแตกดี
ไฟก็อย่าให้มันขาดหม้อ
มันสูตรของมันนี่เด้เพิ่นว่าบ่แม่นคั่วแล้วแล้วเลยเด้ติคั่วแล้วมันแตกเบิดเลยเด้ติ
อืม
นั่นเห็นบ่หั่นบ่ อืม อืมฟังเสียง <laughs>
ขอบคอร์
สมัยแต่กี้ได้กินดีโพดแหล้วบ่ได้หนีจากข้าง
ข้าวผัก
ข้าวตอกแตกขึ้นมา
แม่น
เฮ็ดเอิ้นข้าวตอกแตก
ข้าวตอกแตก
แล้วนั้นเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดเป็นข้าวกระยาสารทติ
ข้าวใส่
ข้าว
แม่น
ป๊อปคอร์นสั่น
ข้าวกระยาสารท
มันเบิ่งมันหลายโพดมันหลายโพด
อืม ยายกว่าแต่ละสองมือแต่กี้ยายเย้าผู้หนึ่งสวัสดี
โอ้ย
นางน้องเย้าก็บ่เห็นมา
จัก
บ่อิ่มหรือแม่
จักสิได้เอื้อนชื่อนามสกุลอยู่
อืมแม่น
กินแล้ว
น้องเย้าตะลุวันชัยอึก <laughs> พี่น้อง ทางใดขัวแน่นอนคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องทางใดขัวแน่ผู้ใดเฮ็ดแน่ แต่ว่าส่วนมากคนก็บ่ค่อยเฮ็ดดอกซื้อเอา มันยุ่งยากแน่หลายขั้นตอนอยู่ หลายขั้นตอนอยู่อันนี้ว่า อยู่ว่างๆเฮ็ด แม่เคยพาเฮ็ด ปีนี้แม่บ่อยู่ก็เฮ็ดคือเก่าว่าซั่น เฮ็ดคือเก่า
แม่
ครับ
อะไรเนี่ย
หลาย
พูดก่อน
แม่
ตัวแหล่ได้ปะ
ผู้ใดว่าเพื่อน
หลาย
ได้มีปมอ่ะ ไอ้ปมกับ มันต้น พูดจากไรตัว
มันจังสิเป็นตับ
อ่าครับพี่น้อง
เอา ผู้หลานเราสิแซมเปิลเบิ่ง <laughs>
เฮ็ดดีแท้สนุก
เออ
นี่ครับปิดนะเอาแล้ว
โอเค
ครับ
เอาพอได้ไปเว้าสู่นักเรียนฟัง
ว้าว
เอาแล้ว
นั่นนะถ้าปะปิดเด้อเนี่ยน้าถ้าปิด
แล้วอ่ะ
เดี๋ยวน้าจะปิดอันมันแตกขึ้นมา
ไป อยู่ได้เต็ม
เอางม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  โอ้ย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 เอาน้ำมาขวดไปหน่วยหน่วย โอ้ยเนาะ โอ้ย นี
เอาไหมเอาไหมเอาไหม่เอาไปเอาเบิดเอาไหม
เอาไหมเอาไหม ขวดออกกันเบิด
เอาไหมเอาไหมเอาไหมคุณเอาไหมคุณเออพอละ
ผู้หลานเราอยาก ลองเบิ่งแต่พอดไปเว้าสุนเรียนว่าคนดูๆเด้อลูกคนไปเรื่อยๆ คนเฮาคนนั่นมันทั่วมันจังค่อยแตกทั่วคันเฮาคนนั่นบ่ทั่วมันก็บ่แตกทั่วเด้ อืมนั่นบ่มันแตกบ่เต็มที่ เอางุมมานั่น <laughs> ว่าดอกกันเบิด <laughs> ว่าทั้งยา นี่คือผลงานบัดนี้เฮาก็สิไปฮ้อนออกพี่น้อง ฮ้อนออก พุ่นน่ะงามแล้วขาวสะอาด
มันสิฮ้อนอีก
ฮ้อนอีก ออกจาก ขัวข้าวตอกแตกมาน้ำหาไอ้เสื้อเหลืองพี่น้อง มานอนหลีอยู่พี่ว่านไปไส พาพี่น้องเขาไปเบิ่ง ที่สิบสองของสิบสี่บุญข้าวส บุญข้าวสากสิมาฮอดนี่
โอ้บุญข้าวสากวันบุญข้าวตอกแตกโอ
แม่แม่นก็เลยแม่นไว้กับผู้หล่าก็เลยเอื้อยหยือ
้
ก็เลยพากันขัวข้าวตอกแตกอยู่หลังบ้านทั้งพุ่นว่านี่พ่อไปไส
เฮ็ดบุญหาบรรพบุรุษ
แม่นค่ะ
<laughs> พี่น้องเราต้องเฮ็ดกันทุกผู้ทุกคนนะครับนะครับถือว่าเป็นประเพณีใหญ่นะครับเบิ่งแม่ลำเภาครัว
แม่นค่ะ จ้ะ
อ่าข้าวตอกแตกแล้วนะครับ
จ้ะ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าเราพ้อกันใหม่ขอบคุณพี่น้องครับ สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ